เจออะไร เจอกบเหรอ กบหรือคางคก มันคือคางคกทุกคน
โอ้โหหน้าบ้านเราอันตรายมากเลยอะ
ทุกคนบ้านของเราเจอคางคก เดี๋ยวพ่อแบงค์ซูมให้ดูนะ
เหมือนตัวปลอมเลยอะแต่จริงๆอันนี้คือตัวจริง
โอ้ดูหลังเขาสิ หลังเขาเป็นตะปุ่มตะป่ำเลย
จับได้ไหม
เขาจะกระโดดไหมเดี๋ยวพ่อลองแตะๆนะว่าเขากระโดดไหม อุ้ย ไปแล้ว
พี่ไม้มาดูนี่สิมันจะลงน้ำหรือเปล่า
นี่ทุกคนทุกคนดูบ้านของเราบ้านของเราเป็นบ้านหลังสีขาวนะครับ ใช่เหมือนคฤหาสน์ติดอยู่ริมทะเลแล้วก็มี มีสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย Blink Bright เจออะไรครับ
มดแล้วก็มีแมลงด้วย
มีแมลง แมลงตกน้ำหรอแมลงอะไร
พ่อช่วยมันดีไหมอ่ะ
อุ้ยเจอแมลงอะไรไม่รู้
พ่อช่วยมันดีไหม
อุ้ยแล้วตัวนั้นหงายท้องอยู่
ช่วยมันดีไหม
ไบร์ทกล้าช่วยไหม
ใช่
โอเคไบร์ทช่วยตัวนั้นขึ้นมาเราเจอแมลงหงายท้องอยู่ ไบร์ทเอาตรงนั้นเอาไฟฉายให้เขาเกาะใช่ เกาะไฟฉายขึ้นมาเลยเพื่อนโอเค
เพื่อน ลงได้
รอดแล้วรอดแล้ว
อ้าวเพื่อน
เราเจอแมลงแล้วเราก็เจอมด อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตัวนี้ไม่มีพิษ
เขาโดนมดกัดหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยเราเจอสองตัวเลยเนอะตรงนี้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวเราพลิกให้ อุ้ยเขาเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน ตอนนี้นะครับน้องไบร์ทก็ได้ช่วยเหลือชีวิตของแมลงที่นอนหงายอยู่ในน้ำ อุ้ยเขาขี่หลังกันเลยอ่ะ เขารู้จักกันปะเนี่ย
มันปล่อยอะไรลงมาข้างหลังเนี่ย
อุ้ยเราไปกันเจออะไรเราเจออะไรอีกแล้วเหรอเป็นสัตว์ตอนกลางคืน กิ้งกือก็มี โอ้โหพี่เบสที่นี่มีสัตว์เยอะมากเลยเนาะ
บ้านเราไม่ธรรมดาเนี่ย
ใช่มีจิ้งจกด้วยนะ แต่บ้านเราอ่ะเป็นบ้านที่ติดกับธรรมชาติไงก็จะเป็นแบบนี้แหละมาเดี๋ยวพ่อแบงค์จับให้เดี๋ยวพ่อแบงค์ทำให้หลบก่อนหลบก่อน
อันนี้หนึ่งตัว
นี่ทุกคนเราเจอผีเสื้อกลางคืนด้วย
น่ารัก
น่ารักไหม ดูหลังเขาสิหลังเขาเป็นลวดลายด้วยนะ
ตอนแรกดูเป็นใบไม้แล้วเนี่ย
ถ้าเราแตะแตะเขาจะบินไหม
พลังนะ
อ่ะลองแตะสิ อุ้ยเขาไม่บินด้วยอ่ะเขาเพิ่งคลอดออกมาแน่เลย
พ่อเป็นผีเสื้อคืนเหรอ
ใช่
เขาเปียกเปลือกเปียก
ใช่
ปีกเปียก
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Blink Bright ด้วยนะบ๊ายบาย